เก้านำเอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
เสร็จแล้วเอามือวางไว้ที่หน้าขานะครับทั้งสองข้างนะครับเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วยนะครับแล้วมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับนับหนึ่งถึงแปดพร้อมกันครับเริ่มครับ
อยู่ข้างไหนก็ได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนที่พระคุณเจ้าเอียงไปนะครับให้ดูตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับก็คือดูว่าตากระพริบไหมไอหายใจไหมหน้าอกกระเพื่อมไหมแขนขาขยับไหม
โอ้นี่ตากระพริบเป็นลูกแรกนะเนาะ
ถ้าไม่มีสัญญาณชีพที่พูดมาเมื่อกี้นะครับให้ตะโกนว่าไม่หายใจ
โกยทยบปฏิว่าแล้วเนี่ย
ซีพีอาร์ตะโกนครับ
ไม่หายใจ ซี พี อาร์
เสร็จแล้วนำมือทั้งสองข้างมาประสานกันทุกลูกหาจุดตัดเจอไหมครับอ่ะก่อนเราจะไปต่อเดี๋ยวเราหาจุดตัดกันก่อนแล้วกันครับ นิมนต์นะครับเอานิ้วชี้มือขวานะครับจิ้มไปที่จุดตัดนั่นก่อนครับจุดตัดก็คือ ใต้ราวนมใต้ราวนมนะครับตัดกับกึ่งกลางลำตัวนะครับชี้ไว้นะครับ เดี๋ยวชี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งประสานมือนะครับตอนนี้ชี้ไว้ก่อน
มือซี่ครับมือซี่
ชี้จุดตัดไว้ก่อนนะครับ
นิ้วมือครับนิ้วมือมือซี่นิ้วนิ้วซี่ครับนิ้วซี่ครับนิ้วซี่
เอามือขึ้นมาก่อนค่ะ
ไปทางนี้
เออครับผมเมน
อ่า หานมมานี่ครับ
ชี้จุดตัดเอานิ้วชี้
อ่าครับ
ตัดมานี่
ชี้จุดตัดไว้ครับพอได้จุดตัดแล้วเอามือ
อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้าเฮ็ดจุดตัดก่อน
เอามือสี่ครับ
ประสานกันเอาส้นมือ
มันตัดบางไหนมา
เออ
มือด้านล่าง
ครับผมเหมือนกัน
ครับ
ไปไว้ตรงที่เรา
จุดตัด
เออ
ชี้เมื่อกี้ครับตรงที่พระเจ้าชี้เมื่อกี้นะครับ
แมนแล้วจะเอามือลงแบบ
บ่กล้าบายบ่เท่านี่เนาะ
เดี๋ยวไอ้มันจะซีโครงสีหักของคนดีๆครับ
กางเข่าออกให้เท่าหัวไหล่นะครับ
กลางเข่าออกให้เท่าเมื่อไหร่นะครับ ไม่เท่าไม่พอดีนะครับ
กางเข่าออกให้เท่าหัวไหล่นะครับ แล้วก็เตรียมกดนะครับ
เอา เฮ็ด ให้เท่ากันกับไหลไอ้คนป่วย
โน้มตรงมาข้างหน้าครับ
ไว้เจ้าของ
อันนี้ทำซี
โน้มตรงมาข้างหน้าให้ได้เก้าสิบองศานะครับแล้วก็
พีอาร์
เตรียม ซี พี อาร์ นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ จะ ตามจังหวะครับ
เอาละแม่บาดเนาะ เออเออคืออยู่ได้ล่ะเนาะ
เงยหน้ามองไปด้านหน้านะครับ มองไปด้านหน้าไม่ต้องมองลงหุ่นนะครับไม่งั้นจะหน้ามืดนะครับมองไปด้านหน้าครับสองนาทีนะครับ
เสียงฉี่ก็ตีใส่
ตึงครับแขนตึง
แขนตึงนะครับ
แขนตึงครับแขนตึง
มันก้มหน้าเด้ ซีอามาแล้วเลยซีอาเจ้าของเด้
อืม เมื่อยแล้วบ่
ผ่านไปสามสิบวินาทีครับ
<laughs> หน้าแดง เอาออกแล้วแม่แมทน่ะป่วยเลยฮะ
หนักกว่าซีพีอาร์มันเด้ครับ
มองไปข้างหน้านะครับไม่ต้องมองตรงหุ่นครับ
เออ หาย หายใจทันอยู่บ่ เออ
หนึ่งนาทีผ่านไปครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
เออ
ก็ปวดข้อมือนะ
ฮะ ว่าหายใจบ่ทันก็ย้อนแมทนี่ตัวนี่ เออ ตอนนี้กำลังทดสอบทำ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือเบื้องต้น ปั๊มหัวใจ
อีกสามสิบวิครับผม
ครับพยายามแขน
โอ้
ตลอดเลยนะครับกดลงทิ้ง
สองสองนาที
นะ
น้ำหนักจากไหล่
ไม่ อันนี้สาม
ตามจังหวะจึ๊บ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 กดลงตามจังหวะนั้น
ตามเสียง
เป็นยังไงครับสามนาที
เก้า แปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หยุดครับ
เป็นยังไงครับตายโลดไปสัตว์ ไอ้ผู้กดนี่ล่ะ
หยุดเสร็จแล้วนะครับเราจะยังไม่จบกระบวนการนะครับเราเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วย ประเมินผู้ป่วยอีกรอบนึง
อ่าเหมือนกับประเมินใหม่ดูอีกรอบครับ
เอา
นับหนึ่งถึงแปดพร้อม
เอาเบิ่งดูเราหายใจอยู่บ่นี่
พร้อมกันครับเชิญครับ
อ่าตามอง ตาดูหูฟังครับ ตากระพริบไหมหน้าอกมีการกระเพื่อมไหมหายใจไหม
ครบแปดแล้ว พอครบแปดแล้ว
เก้าไป
ถ้าผู้ป่วยมีสัญญาณชีพนะครับถ้าตากระพริบหรือว่าไอหายใจแล้วหน้าอกกระเพื่อมแขนขาขยบให้จับท่านอนตะแคงข้างนะครับโอเคครับนิมนต์
อันนี้ต่อเลย ตื่นแบบตื่นเลย ตื่นเลย
พระคุณเจ้าชุดนี้พักนะครับ ชุดต่อไปเชิญครับ
จะเป็นลม
ทุกท่านพูดนะครับตามสไลด์นะครับสามสองหนึ่งเริ่มครับ
ประเมินสถานการณ์ไฟควันน้ำมันแก๊สปืนไม่
สถานการณ์ปลอดภัยปลอดภัยเสร็จแล้วลงไปนั่งเลยครับ
อ่าคุกเข่าเลยครับ
อ้าว อันนี้มนต์นั่งคุณหมอ
สถานการณ์ปลอดภัยเศร้านี่จะไปใกล้
ได้เลยครับ เอา เป็นสภาพนะครับได้เลยครับผม
ลำดับต่อไปเราจะปลุกเรียกผู้ป่วยนะครับใช้มือสองข้าง ตบที่ไหล่ของผู้ป่วย
เออเอา
สามครั้งสองรอบนะครับแล้วพูดคำว่าโยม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 นะครับเตรียมครับสามสองหนึ่งเชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น เออ เออ เอา เออ เฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น
ปลุกเรียกเสร็จแล้ว
โยมโยม
ยกมือขวาขึ้นครับยกมือขวาขึ้น
โยมโยมลูก
ขอความช่วยเหลือพร้อมกันตามสไลด์นะครับสามสองหนึ่ง
อ่า
เสร็จแล้วเอามือลงครับเอามือทั้งสองข้างวางไว้หน้าขาของตัวเองนะครับเอียงศีรษะไปทางศีรษะผู้ป่วยมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะครับนับหนึ่งถึงแปดพร้อมกันครับเริ่มครับ
มาทำเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปด
ตอนที่เรานับนะครับเราดูหนึ่งครับเราดูตากระพริบไหม
หืม เบิ่งพุ่น
สองไอหายใจไหมสามหน้าอกกระเพื่อมไหมสี่แขนขาขยับไหมถ้าไม่มีสัญญาณชีพตะโกนว่าไม่หายใจ ซี พี อาร์ ตะโกนครับ คราวนี้เอานิ้วชี้นะครับนิ้วชี้มือขวานะครับชี้ไปที่จุดตัดนะครับลองหาจุดตัดก่อนนะครับจุดตัดก็คือราวนม
แล้วก็จุดตัด เฮียนไปหาจุดตัด
กับตรงกลาง
โอ้
สีล่ะ
ลำตัวนะครับตัดกันนะครับ
พี่
หาไม่ไม่จุดตัดมันนั่นเขาเป็น
อ่า
ชี้ไว้นะครับเดี๋ยวพี่ๆจะดูตำแหน่ง
โอ้เพิ่นเพิ่นหาของเพิ่นผู้ใด
ทางไหนอีกมันบ่ตัดเลยนะมันพาแล้วเลย
ให้นะครับ
ตรงครับ
พอได้จุดตัดแล้วเอามือประสานกันนะครับ
เออ เออเอา
แล้วเอาส้นมือ ส้นมือไปวางไว้จุดตัดตรงเมื่อกี้นะครับ
นี่นี่นี่
ส้นมือค่ะ
ส่วนมือครับอาจารย์
นะสดเออ
ส่วนมือนะครับ
วางตรงจุดตัดแทนค่ะ
บางเขาตัดหมดแล้วส่วนมือเขาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เอามือจุบเสียเดียว
กลางอาจารย์หากลางไหน
เอามือเอามือออกมาเลยค่ะ
เออ
กลางขวาลงแม่นครับ
ค่ะ
เออ เอาใส่ออกใส่ออก
เอา
แขนตึงนะครับคราวนี้แล้วก็โน้มลงมาให้ได้เก้าสิบองศานะครับ
เอาส่วนไหน
เอาสนัดข้างใดนำรถ
โน้มมาข้างหน้านะครับ
เสียงจังสั้น
เอากลางขาออกให้มันจะข้างในครับ
โน้มมาข้างหน้านะครับ
เออ
กลางขามันเท่า
มันเสียงมันเสียงไงมันตรง ไอ้มันตรงหนาเจ้าของบนเสียงจังสั้นองศามัน
โน้มมาข้างหน้า
องศามือ
แล้วรอจังหวะนะครับ
ขยับเข้าไป
เอาส่วนมือครับส่วนมือใส่ครับหมองตัวตัดเมื่อกี้นะครับ
สิโค้งหักได้กวนแห้งหลาย
องศามือเจ้าไม่ได้เอียงจังสั้นเนี่ยเขาเห็นมันตรง
รุ่นสัมกีฬาทีมชาติเนาะ
เดี๋ยวเราจะปรับสักนะครับ
เป็นหนาเป็นตาของลูกหลวงครับตรงตรงตรงนะจังหน่อยบ่ได้บ่ได้
บอกโอ้
ดง
โอ้
เสียหนา
ดง
ลงส่งเขาประกวด
ลูกหลวงนะ
เดี๋ยวครับไอ้ทีมมันมา
เดี๋ยวขอเชื่อมเน็ตแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ทิ้งทิ้งลงไปแบบนี้
เตรียมตัวนะครับเริ่มครับ
อ้าวนำเลย
อาจารย์โน้มตัวขึ้นมาค่ะโน้มตัวขึ้นมา
มีเสียงครับ
เออ
มือมือยังงอครับมือยังงอ
แขนตรงๆลงลงเต็มเต็ม
มองไปด้านหน้านะครับไม่ต้องมองลงหุ่นนะครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้า
เออ
ตายคนป่วยคอยมือ
เลี้ยงเลี้ยงเร็วกว่านี้เร็วเร็วเร็วกว่านี้
อย่าอย่าให้มันโง่ที่แขนนะ
ผ่านไปสามสิบวิครับ
เป็นหน้าเป็นตาหลวงได้บ่
เมียนหน้าตาหลวงมันเสียสิดีดูเจ้าดิ
เออ
แขนพยายามตั้งฉากนะครับทิ้งน้ำหนักจากไหล่ลง โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับแขนมันตั้งฉากเพราะฉะนั้นหัวมันจะใหญ่ไปนิดนึง
หนึ่งนาทีสิบห้าวิแล้ว
ครับหนึ่งนาทีสิบห้าวิแล้ว เวลาปกติเนี่ยพอต่ำกว่าสามสิบนาทีเลย เปลี่ยนกันหายก้นเข่าครับ เข้าเอามือผู้เดียวถามนั้นเป็นอะไร
อีกสามสิบวินาทีครับ
แต่ว่าผู้ป่วยคนนี้ ซอยบ่ได้
มองไปด้านหน้าครับมองไปด้านหน้าครับไม่งั้นจะหน้ามืดนะครับ สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหยุดครับ
หยุด
เสร็จแล้วเอามือวางไว้ที่หน้า เราเราเอียงไปเราดูหนึ่งเราดูตากระพริบไหมสองไอหายใจไหมสามหน้าอกกระเพื่อมไหม
บ่
สี่แขนขาขยับไหมถ้ามีสัญญาณชีพที่ว่ามาแล้วก็จัดท่าเอาแต่แขนท่านะครับโอเคครับคนพระคุณเจ้าพักไหมครับ
โอ้ของวนาเพิ่น แล้วมันจะแจกจะเบ้าตากว่า
ชุดนี้พักไหมครับ
ร้อยกว่าบาทเนอะเปลี่ยนรถ
ครับผม นะชุดนี้ฉันเบรกได้ครับ
เหลืออีกไหมครับ
มีอีกไหมครับ มีอ่าด้านหลังเด้อ ครับเดี๋ยวสิมีทีมสเกาค่อยซอยเหลือ
อันนี้ สาธิตเอาผู้ป่วยลงจากกุฏิ
อ้าวตกตกลงกันจุกเจืออ้าวถนัดปะครับ
อ่า
อ่า
อันนี้กำลัง
ให้ให้
ช่วยเหลือผู้ป่วยลงจากกุฏิเป็นเป็นเป็นการสาธิต
ให้รูปใดรูปหนึ่งเป็นคนสั่งนะครับ
อ่า
ในการอบรม
อย่าอย่าอย่าฟ้าครับอย่าฟ้า
ให้สัญญาณให้สัญญาณให้สัญญาณ
ให้นับนะแม่ เออ อันพูดทางหลังเนี่ยท่านเองโยกสักแต่ลงมาหอดทีหลัง
สิป่วยอะไรเสร็จแล้วเนาะ
อ่าครับผม
อ่า
เออ จะเป็นเอาหลายรอบเนาะยกยกขึ้นขึ้นนี่
เออ
อ่า
อ่าตอนนี้
ครับหนังสั้นเข่าขางหนึ่งนะครับเด้อแล้ว
อืม
เออยก
อ่า
เอาเก้า
ได้เจ็ดเราหลุดมือเดิมสิได้ป่วยตื่มเลย
แขนตึงเดี๋ยว อาจารย์เพชรแขนปล่อยลงเออปล่อยแขนตึงเลยจะโกเมย
อ่า
เก้า อ่า
อ่า
ขาลงมา
อืม
ไปทีละขั้นยืนยืนก่อนคู่กันก่อนเดี๋ยวขาคู่กันก็เออเออเก้าเออเอามายืนยืน
อ่าแล้วก็สาธิตเอาผู้ป่วยลงจาก ที่สูง
อ่ะดู
เพื่อลงจากกุฏิ
อ่าครับเบิ้งงูน้ำ
อ่า ในกรณีผู้ป่วยที่
อ่า เอาเก้า
อ่า
ครับผม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
มายืนมายืนขาคู่กันอ่า
เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ที่จะเคลื่อนย้ายลงจากกุฏิ
นิดหนึ่งเนาะ นิดหนึ่งครับเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นอาจจะ
ก็ ช่วยเหลือ
จังซี่นะครับช่วงเก้านี่ข้างบนข้างล่างเก้าพร้อมกันเก้า
การสาธิตเบื้องต้น
กึ๊บขานี่มาคู่กันก่อนบ่แม่นว่าเก้าวือวือวือจังซี่เลยเด้
หาลงมาเร็วเร็วเกินไป
แม่นครับ
ปล่อยตืบเลยเนาะ
แม่น ครับครูอยู่ทางหลังให้สัญญาณเคาะกันเลยก็ไปดันไปนั่นเก้าวืบยืนก่อนยืนก่อนทางเทิงทางเทิงกับเก้ากับกึ๊บกึ๊บท่านี้กับเก้ากึ๊บกึ๊บเด้บ่แม่นเก้าแบบนี้นะครับ เก้าวาบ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  อาจจะกองออยได้เต็มทันนะครับผม
ด่วน
เออ บ่แม่นรถด่วน โต๊ะครับโต๊ะ
อย่า
โต๊ะบันไดนี่ครับบ่แม่นสอบโต๊ะ
อย่าบ่อย่าบ่ทันเหตุการณ์
ครับ มีผู้ใดบ้าง
เอาไผสิเป็นผู้ป่วยบาดนี้โอ้ยน้อยอยู่สัตว์
อ่า ครับองค์น้อยอยู่ในการอยู่ครับอ่า ใส่สายรัดนะครับอย่างที่นำเรียนถ้าวัดเราไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ใช้เป็นเก้าอี้ก็ได้แต่เลือกเอาที่มันแข็งแรงเนี่ยนะครับ บ่เป็นว่าว่าแข็งแรงแต่ยกมาตากระไดลุ้นคนละสิ่ง บ่ได้เลยครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับอ่าในในกรณีที่ใช้เก้าอี้ที่วัด เวลาคนที่อยู่ข้างล่างนะครับ คนที่อยู่ข้างล่าง เวลายกเวลายืดแขนออกไปจริงๆเวลายกของหนักๆให้แขนชิดกับตัวมากที่สุด
แนบลำตัว
แนบลำตัวครับให้แขนชิดลงทายืดออกไปเข้าสิปวดแขนอยู่มันปวด
มันสิเมื่อยกล้ามเนื้อมันสิใช้พลังงานหลาย
มันสิเมื่อยครับ เราเข้าเข้าที่ปล่อยแขนให้ลงจนสุดนะครับแล้วแล้วก็ให้ตัวสิ่งของที่เรายกชิดกับลำตัวมากที่สุด มันหลังเข้ากับจะบุงอ
ครับหลังเข้ากับงอกับน้ำหนักมันจะลงอยู่มือเข้ากำแน่น
น้ำหนักจะลงอยู่ที่มือ
เออ
แขนเขาจะดึงไป
ตึงตึงไป
แขนเขาจะไม่ได้ยกแขนจริงๆครับ
ครับอ่าลองเบิ่งนะครับ
พี่อานนท์คือไม่ต้องลองรถแบบนั้นให้ลองเก้าอี้ที่มีในวัด ให้ลองเก้าอี้
เอาจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่
ครับเห็นเก้าอี้ขาวๆอยู่ในเมื่อกี้เนี่ย
นี่ดิ
เอา
นะ
โอ้โอ้เอาเป็นเก้าอี้เหล็กดำๆแบบนี้น่าจะมีเดี๋ยวรบกวน บอบออันนี้ครับเป็นโครงเหล็ก
โอ้มันจะบ่พาแตกบ่ฮะ เก้าอี้ไว้นั่นมีสิทธิ์ขาหักย้อนได้นะ
แม่ครับขอเป็นเก้าอี้เลย
ตุ้มตุ้มแบบด้านหลังนี่นี่โอ้เดี๋ยวได้ยินว่าอาจารย์จักจักโตครับ
ได้แล้วนี่ดิ เออมีบ้างอยู่มีบ้างอยู่ครับ
เก้าอี้นี่ก็ได้ตัวนี้
อืม
พระอาจารย์เอาตัวนี้แทนก่อนครับ
เออเอา
อ่า อันนี้หาจากที่วัดได้หาจากที่วัดได้
ผู้ป่วยสักยังไงล่ะเด้อบาด
ครับผม
ผู้ป่วยก็บ่มั่นใจแล้วมัน
อาตมาคือผิดคือคือถือเนาะมารอบนี้
อ่ะ
เอ้าสมมติว่ามีอันนี้เป็นสายพันธุ์เนาะเป็นผักจีวรผ้าสบงผ้านั้นก็แล้วแต่มีอยู่วัดหรือที่เป็นเข็มขัดก็ได้ก็มีนะครับผม
กดเอวก็ได้ วัดไป บาลัดเอวแต่บาลัดอกก็ได้ บาลัดอกก็ได้จะได้
ครับลองดูนะครับเอาที่มีในวัดจริงๆ ตุ้มตุ้ม มามาอ่าเดี๋ยวสาธิตสักวันสา ลองหาจังหวะการจับการอะไรที่แขนเหยียดเหยียดตรงแล้วก็ไม่ไม่ไม่เจ็บแขนเท่าไหร่นะครับผม
เวลาจับเรา
ครับ
แขนเข้าเข้า
ครับ
โน้ม
ก็ต้องไปข้างหน้าหลายก็ต้องงอแขนแขนเหยียดตรงนี่เห็นไหมครับจังหวะจับก็จะจับอยู่ตรงข้อตรงนี้ อ่าขึ้นในผู้ป่วยหนึ่งสองสามเหยียดขึ้น
สิ่งที่เรายกแนบกับลำตัว
ครับ
มันจะเข้าใจ
ครับ เก้า
สาธิต
เห็นบอกครับมันจะไปยืนครับเก้า ครับ เก้า
อ่า โอ้คือเด้อเนาะ
ครับ ครับบ่ฮักกันจริงบ่กล้านั่งได้เลยเพิ่นว่า อยากเพิ่นโยนลงบอก
เวลาเวลาวาง
อาว่าหนึ่งสองสามเพิ่นบอกครับเพิ่นก็จะบอกกันว่า ยกหนึ่งสองสามวางหนึ่งสองสาม
คนคนที่อยู่ข้างหน้าสำคัญเลยเวลา สิ่งที่เรายกต้องแนบกับลำตัวแขนเท่ากันจะไปไปอย่างที่หลังจะไม่ได้
ครับ แม่ครับ
อืม โอ้
อ้าว
สาสาธิตได้แล้วเนาะห้ามห้ามขึ้นไปคือเก่าได้อบัดนี้เนาะ
ผ้า จากไหนเนาะครับผ่าอยู่วัดนี่ เอาประคตเอวครับผม โอ้ย ท่านพระครู่ยากอย่างเงี้ย ได้หมด
เชือกฟาง
โอ้มาแล้วครับ
สาธิตอุปกรณ์จริง ในกรณีที่มันมีสายรัด
ตำแหน่งตำแหน่ง
ก็จะใช้ผ้าสายฮัดเอิกนี่ล่ะ
เหนือนมเหนือราวนม
สายรัดอก
แต่รักแร้เนาะมันจะได้เกาะเกาะไปนั่ง
ประมาณนี้นะครับเหนือนมใต้รักแร้
ครับ
รัด รัดกับพนักพิง หน่อย แล้วก็มัดมัดธรรมดามัดให้ตึง
มัดให้ตึงมัดให้แน่นเนาะแต่ว่าพอไปแน่นมากจน
ให้แน่ ผมไม่ว่าหายใจไม่ออก
หายใจก็ออกมาได้เนี่ยนะ
เรา เราจะไม่รัดระหว่างเรามันมากเพราะว่ามันจะทำให้คนไข้หายใจไม่ได้หายใจลำบาก
อ่า ถ้ารัดใต้อะไรลงลงมามันจะไปรบกวนการหายใจจะไปกดหน้าอกจะหายใจลำบากนะครับผม
ใช่ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะจะเป็นหน้าขา
อืม ว่า หัดจะคอจ้อมแต่คาเก้าอี้
หน้าขา
หน้าขาครับลองเบิ่งเนาะอันนี้สาธิตสิ่งที่
แล้วเนาะ อ่า
มีใส่จริงได้วัดนะครับผม
รัดหน้าขานะครับ
อ่า
รัดใส่พื้นพื้นพื้นที่หน้าเก้าอี้
อ่าพื้นเก้าอี้
พื้นเก้าอี้
ครับผม
รัด
ยากเนาะเสียกล่องเม้งหลายอยู่
การมัดก็ทั่วไปครับ
อืมไม่ยาก
ครับ
ขาให้ชิดขาให้ชิดครับ
ดอก
ครับ
ประมาณนี้ครับมัดง่ายครับอร่อยเลยครับประมาณนี้ครับ
<laughs>
ได้ได้แล้วครับ
เสียกล่องเม้งหลายหลังกี่วัน
อืม
หรือว่าจะเอา
เอา
ลองดูครับ
เอา โอ้ดีๆมาแล้วผู้ป่วย
ถ้าเก้าอี้เก่าๆเนี่ยกับโบโบมันสิแตกมันสิหักกับโบควรนะครับเดี๋ยวสิโยนลงมาทำกันเหมือน
นะครับตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหน้าอกนะครับเหนือนมนะครับเหนือนม
อ่าเหนือราวนมใต้รักแร้เนาะให้ให้รักแร้คอไปนะ
เหนือราวนมใต้รักแร้ เรา ถ้าเกิดว่ารัดต่ำเพราะว่าถ้ารัดต่ำลงไปมันจะไปกดการหายใจ
ครับ
กดตำแหน่งการหายใจ
ถ้าตั้งโพด มันสิตีเอิ้เข้า
เข้ากับมัด
หายใจจะลำบาก
รัดให้ตึงนะครับรัดให้ตึงมัดมัดเลยเลย
ครับ ครับบ่ต้องพูดละคนเป็นสิบล้อเก่าเพิ่นว่าเฮ็ดเงื่อนที่มาขอดกันแล้วดึงฮืดจริงจังไปนั่นน่ะบ่ถึงขนาดนั้น <laughs> อันนั้นมัดของมัดผ้าใบเนาะอาจจะอาจจะลำบากแน่นเกินไป
เวลารัดเสร็จนะครับส่วนผ่านที่เงาเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสี่เหลี่ยมเวลาเขา
ครับ
เวลาเขาหนา
ข้อสำคัญถ้าเกิดว่าผ้าหรืออะไรที่รัดมันมีชายมันเหลือเยอะต้องเก็บให้เรียบร้อยครับเก็บให้เรียบร้อย บ่แม่นจังหวะที่เคลื่อนย้ายไปเหยียบอ่า
อ่าพร้อมใครคนใดคนหนึ่งสั่งครับ
อ่ายกหนึ่งสองสามยก
หนึ่ง สองยก อ่า
ครับ
อ่าพร้อมกันเคลื่อนย้ายนะครับเก้าครับหนึ่งเก้าครับ
เก้าอืม
เก้าครับ
เก้า เอาขาลงมาเลยครับเออยืนก่อนเอาเก้าเอาขาถอยคู่เออเก
เก้า
สิบ่มีสะกิด้ข่าวบ่เนาะ
า
เก้า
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 เก้
อ่า
ถึง
า
เบิ่ง
พื้นครับอ่า
เบิ่งเล่าคบเขียวนำอยู่
ครับผม
ใครเดี๋ยวกูยกก็มีแต่ผู้จะจ้อย
อ่าเวลาวางนะครับเวลาวางย่อย่อนะครับอย่าก้ม
เออ
อ่าอ่าวาง อ่า
อ่า
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ครับเป็นยังไงครับแฟนครับ อยากให้มาทางหน้าอีกอยู่บ่ครับ
เกิดเกิดครั้งนี้
ส่วน ส่วนปลายปลายมือปลายนิ้วก่อน เออจังเข้ามาหาขี้แม่ครับ เจ็บป่ะพ่อเจ็บป่ะ โอ้ย เจ็บแม่เล่าเนาะโอ้ย สิบเอ็ดตัดแขนเลยตรงนี้นะ เจ็บแห้งเจ็บแห้ง โอ้แต่กระดูกมันแตกมันหลายคนตัดเองมาไงเลย เศร้าเจ็บระดับ ครับก็จะไล่จากส่วนปลายนะครับปลายนิ้วปลายมือเข้ามาถึงส่วนโคนนะครับอันนี้คือหลักการเนาะ อ่า เราก็ต้นบกข้างแขนตัวตัวเอง ครับ อ๋อ มันเป็นระยะระยะนะเป็นระยะนะครับอาจจะเป็นเชือกเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีผ้าก๊อซพันพันแบบนี้นะครับ ครับมันเป็นระยะ ครับ ครับ อันนี้เป็นภาษีเนาะประมาณกันสี่ครับเห็นป่ะครับ อ่า ตึง พอกระชับ ว่าเป็นเอาจนกิ้วแต่ว่าบนดีกันครับ อันนี้สมมติว่าเป็นภาษีนะครับเนาะมันจีบเป็นริ้วก็ได้ครับมันมันโบยาวก็จีบพันได้ก็เอามันเป็นช่วงเป็นช่วงแบบนี้นะครับ มันพอกระชับไม่ให้หลวมเกินไปไม่ให้แน่นเกินไปนะครับ แต่พอมีแต่ช่วงนั้นเจ๊ไม่ก็ได้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า แต่ว่าช่วงที่มันหักไม่ควรไปมัดทับบริเวณนั้นเนาะให้เว้นให้เว้นครับ ครับประมาณ อ่า อ่าลองดูถ้ามีอุปกรณ์แบบนี้ ครับ กระดาษลังกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษอะไรก็ได้แข็งๆเนาะ อ่า ต้องมีคนช่วยครับเพราะมันจับที่ขึ้นโลดอาหาขาคือ หรือมันอาจจะไป ตอนแรกมันยังว่าฉีกขาดก็เส้นเลือดกระดูกคมๆที่มันหักข้างในอาจจะเป็นปาดเส้นเลือดขาดก็ได้ต้องประคอง คนหนึ่งก็จะยกนิดนึงเนาะเพื่อให้ได้ ให้ถึงส้นเท้าเลยผมอ่าให้ส้นเท้าเนี่ยครับมันอันนี้ตั้งขาขึ้น ครับผม ครับพันจากปลายด้วยกันได้ปลายเท้าเหมือนกัน ผมเป็นจากปลายใดก็สันปลายที่เพิ่มลงมาทางไหนผมเป็นปลายแล้วนะครับคนละปลายเอาพันจากปลายเท้าลงไป ยังไงเป็นไหนรับแล้วก็ เออมาเถอะ ไอ้บอกบริการดีเป็นก็ประทับใจ ผ่านให้สุดเลยนะครับ
ถ้าพันแน่นเกินไปปลายมือปลายเท้าจะเขียว อ่าให้พันพอ
เอาไว้สังเกตว่าเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายนั้นได้ไหม เนี่ยพอไปพันจนแน่นจนเขียวปลายแสดงว่าได้สัมผัสขาขาดไปเลย ครับ
จะมาต่อยกเคลื่อนย้ายนะครับ ในตอนนี้เรามีอุปกรณ์มีรอง spinal board นะครับ แต่สาธิตการยกและเคลื่อนย้ายด้วย spinal board หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการยกเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับ เราจะไม่ตะแคงตัวคนเจ็บไปข้างคนเจ็บ เท่ากับเอาขาที่เจ็บขึ้นข้างบนเสมอเพราะว่าถ้าตะแคงมาฝั่งนี้มันจะเป็นการกดทับ
โอ้ ครับ
บริเวณผู้บาดเจ็บจะ
มันจะเป็นการซ้ำเติมบริเวณที่บาดเจ็บอยู่แล้ว
ใช่ครับมันจะมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเวลาตะแคงก็ต้องเอาขาเจ็บขึ้นเรื่องเสมอนะครับ
ครับ
วิธีการก็คือเราต้องมาอยู่ฝั่งตรงข้าม ข้างที่เจ็บ ครับ
มามาอยู่ข้างที่ไม่เจ็บ
ข้างที่ไม่เจ็บครับ
อ่าอ่าครับผม อ่ะคนไข้ลุกเนี่ยลุกเนี่ยนอนผิดขา เอาขาลงกันเอาขาลงกัน เออหันขาไปได้บุญ อันนี้อีกเยอะไม่อีกเยอะไม่อีกเออให้เขาลงลุกนะคนไข้อะไร โอ้คนไข้น่ารักครับผมบอกเห็นนักเรียน